บอยมันอู้งานใช่ไหม ไอ้บอย
ฮัลโหลดิกูบอกกูเข้าห้องน้ำมึงไม่ฟังเลย
เอาขอโทษอยู่ไหนอะ
เซนครับ Official
เอ้ยถึงสักที ที่เหลือ
อยาก
โหล
เนี่ย
โอ้โหจริงๆเลยเร็ว
มันมีคนหนักหนึ่งคนในนี้
โอ้
ใคร
นอนแล้วเพื่อน
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
โอ้ยขึ้น
ไปเร็ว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 ถึงรีสอร์ทแล้วเว้ยไป
ได้เวลาเที่ยว
ดีมึงดูนี่มึงดูนี่
พักผ่อน พักผ่อน
กูด้วย
เอาเฮ้ย
เอางี้ไปเลือกห้องได้ตามสบายก่อนไปเลือกห้องได้ตามสบาย
ได้เลย
เอาเลยเอาเลย
จอง
เอาเลยเอาเลย
จองครับจอง
ห้องไหน
มาเนี่ยกูก็ได้เอ้ยเดี๋ยวอยู่ไปห้องไหนไหมจะไปห้องไหน
ไม่อ่ะขออยู่นี่ดีกว่า
อ่ะอยู่พี่โทรถามไอ้ไทม์ก่อนก็ได้ ทำยังไง ฮัลโหลไทม์
ฮัลโหลพี่
มาตอนไหนเนี่ย
ก็ประมาณวันที่2ได้พี่
พรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วจะให้แฟนมึงนอนตรงไหน
นอนมีนอนตรงไหนบ้าง
มันน่าจะเหลือห้องริมอ่ะไม่รู้ซ้ายหรือขวาที่เราดูกันอ่ะจะเอาห้องไหนอ่ะชั้นบนชั้นล่างอ่ะถามนี้ก่อน
ถามยูเลยดีกว่า
อ่ะยูไอไทม์ฝากถามจะเอาชั้นไหนชั้นบนชั้นล่าง
ยูได้หมดอยู่แล้ว
ได้หมดกูเลือกเองแล้วกันโอเคไทม์เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวโทรบอกพี่แล้วกันโอเคนะ
โอเคพี่
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
กูก็นึกว่าจะเล่นบอกว่าฉันรักเธอ
อ่ะเดี๋ยวอยู่ไปตรงนี้ก็ได้อย่าให้ซอสพาไปก็ได้เนี่ยฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ว่าไงเพื่อนสกาย
อ้าวเฮ้ยไปเลือกห้องสิคุณสกายไปบอย
เลือกแล้วเลือกแล้ว
นี่เราห้องนี้เป็นไงสวยป่ะเนี่ยกูเลือกเลยเนี่ย
สกายสวัสดี
โอ้
คุณสกายเอาแฟลชมาใช่ไหม
เอามา
โอเคเยี่ยมไปลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวทำไมถึงทำถึงแฟลชได้ทำไม
ไม่มีอะไรนะที่นี่ก็ดีนะมีโน้ตบุ๊กไว้ให้เยอะ โอเคทุกคนมารวมเลยหน่อยมีอะไรจะบอกเร็วทุกคน
นอนซะหน่อย
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
จะแจกตังค์ใช่ไหมครับพี่
เร็วมาก่อนมาก่อนมาก่อน โบนัสโบนัส
เฮ้ย
ได้ตังค์
รวมตัวรวมตัว
เฮ้ย
มา
จุ๊บทีนึงจุ๊บทีนึง
ไม่มีอะไรจะบอกอ่ะซอสมาถ่ายเลยตั้งกล้องมา
เดี๋ยว
ไปแจกจ่ายเร็วอ่ะดิเอา
เดี๋ยว
โว้ยโว้ย
ใครหน้าที่อะไรใครหน้าที่อะไรไว้ฝึกงาน
อะไรนะ
ใครถ่ายอะไรใครเป็นตากล้องใครเป็นไอ้นี่อะไรเอาเร็วๆมาฉากแรกเลย
เอามา
เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวอ่ะ
ไม่ได้เที่ยว
โอ้
วันนี้
ผมอ่ะ
คือถ่าย MV ให้เสร็จก่อนอย่าเที่ยวโอเคไหม
โอ้
ถ้าเกิดไม่บอกว่าถ่าย MV พวกมึงก็ไม่มากันหรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่มาแน่นอน
พี่ไม่สบายเหรอพี่
ไม่นัด
กลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวถ่ายวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ได้เที่ยวเต็มที่เลยเพราะเรามา3 วัน 2 คืนมาแค่วันนี้ถ่ายแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยแสงกำลังสวยเนี่ยน้องๆเร็วถ่ายฉากแรก
ก็ได้ซอซีจริงเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะฉากแรกฉากอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อฉากอยู่เดิน
เฮ้ยพี่ผี
อะไรยังไม่มีหรอกที่เนี่ย
กูอยู่นี่
ผีน้ำ
กู
ไม่ผีลงไป
มืดแล้วเร็วๆมันมืดแล้ว เร็ว
พี่
ตี
โบนัสผมอ่ะ
โบนัสอะไร มันมืดโอถ่ายไม่ทันแล้วเอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ถ่ายได้
มันมีฉากตอนกลางคืนนี่
ก็ถ่ายฉากอื่นก็ได้
เนี่ยพระจันทร์กำลังสวยเลยนะ
กระแดะกระแดะกระแดะเดี๋ยวเริ่มที่ฉากยูแบบเดี๋ยวยูนั่งตรงนี้นะเนี่ยพี่ทำให้ดูนะยูนั่งแบบนี้ปุ๊บคือยูไม่ต้องพูดอะไรเลยนะโอเคไหมยูโอเคนะเดี๋ยวยูนั่งเฉยๆปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่จะสั่งลุกได้เลยแล้วยูก็เดินออกมาทางนี้แล้วก็เดินไปทางนี้โอเคไหมโอเคมาอันนี้เดี๋ยวขอดูมุมกล้องก่อนเอาแล้วที่นั่งกูไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวเก้าอี้ตรงนู้นไปพี่
ทำงานยืนไหม
ยืนเอาก็ได้ไม่พร้อมนะไม่พร้อมนะ
พร้อมครับพี่
พร้อมครับพร้อม
โอเค
นะอาเต้นะ
โอ้โหเชี่ยกล้องเยอะเกิน
อาเต้นะอาเต้
จะได้หลายๆมุมไง
ก็ได้
เอามุมด้านหลังได้ไหมพี่เดี๋ยวผมปีนไป
ไป เร็วๆก่อนที่มันจะเช้าไป
หัวบังกล้องอะหัวส้มหัวส้มบังกล้อง
เอาโอ้โหมึงลงทุนเนาะแต่ก็ดีเพื่อจะได้งานดีๆออกมาใครยังไม่ถึงฉากก็เดี๋ยวไปเดินเล่นอะไรก่อนก็ได้นะแต่อย่าเข้าซีนนะเว้ยเดี๋ยวมีฉากพวกมึงแน่นอนมาช่วยเลยหน่อยอันนี้พร้อมยังซอสพร้อมนะ
พร้อมพี่พร้อม
โอเค3 2เอาพร้อมยังเนี่ย
พร้อมพี่พร้อม
โอเค3 2 1โอเคอยู่ก้มหน้าอยู่ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา
หยอกหยอก
แล้วก็มองไปทางนี้มองไปทางนี้มองไปทางนี้มองทางนี้ แล้วก็ลุกมาแล้วก็เดินมาเลย เดินมาเดินมาคาดโอเคสวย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 ถ่ายเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวย
มากลับบ้าน
ตั้งเดียวเพิ่งฉากแรกว่าไงแมวน้ำ
มึงดูอะไรนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 
มันยังไม่ถึงฉากมันไงแต่ถึงฉากมึงพอดีนัดขึ้นมา
อะไรวะเนี่ยโอ้
ขอ stand-in หน่อยไงขอแบบคนในนี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวใครที่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรอ่ะช่วยมาทางนี้หน่อยครับมาทางนี้หน่อยครับ เร็วครับเร็วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย
เดี๋ยวใครเป็นตากล้องก็ไปเป็นตากล้องเด้อใครถือไมค์ก็ถือไมค์ไปเด้อ
บางกล้องไหนเด็ดคะ
ไอ้ถือไมค์ไม่ต้องเพราะว่าลืมไปมันไม่เป็นเพลงไม่ต้องพูดอะไร มาก่อนมาก่อน มาโอเคขอตากล้องคนเดียวพอเดี๋ยว ทีนั่งตรงนี้ทีนั่งตรงนี้
ได้ครับ
ปื้มนั่งตรงนี้ ขอสองกล้องนะพูดผิดขอสองกล้องอีกกล้องนึงอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ยพระเอกวีอยู่เฮ้ย
โอเคคุณสกายโดดน้ำเล่นน้ำไปบอยอยู่ไหนบอยมันอู้งานใช่ไหม ไอ้บอย
ฮัลโหลดิกูบอกกูเข้าห้องน้ำมึงไม่ฟังเลย
อ๋อขอโทษอยู่ไหนอะห้องน้ำไหนวะอยู่ไหนนะ
โอ้ยเหี้ยขี้อยู่
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน มันพูดตอนไหนวะตอนช่วงนั้นกูกำลังไอ้นี่ชุลมุนอยู่เนาะเดี๋ยวยูทำอย่างนี้นะเดี๋ยวยูง่ายๆเลยมันไม่มีบทพูดยูเดินมาอย่างงี้ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
พูดคุย
เดินมาเดินเดินอย่างเงี้ยเดินไปเลยเนี่ยเดินไปตัวยูอ่ะ เออโอเคไหมยูเดินเป็นตัวยูโอเคไหมได้ยินเปล่าได้ยินไหม
บอกไม่ให้พูดอ่ะ
ฮะไม่ต้องพูด อ๋อไม่โห พี่หมายถึงว่าตอนถ่ายไม่ต้องพูดมึงเข้าใจหรือยังวะดิถ้าไม่ติวเป็นแฟนนี่กูทื่อไปเนี่ยหยอกหยอก โอเคพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อม
ครับพร้อมครับ
ยูพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเค3 2 1เดินเลยครับเป็นตัวยูครับไม่ต้องพูดอะไรเด้อเดินเดินตอกแตกตอกแตกไปเชิบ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 ไปไปไป เออโยโยโยเออ cut ครับ cut ครับโอเคโอเคอันนี้จะเป็นฉากมีบทพูดนะของนักแสดงหนึ่งคนเป็นชายมันมีหญิงไหมอะ
นี่ไงหญิง
นู่นไงหญิงอ่ะเนี่ย
แล้วคุณ ไม่ใช่เอาผู้ชายหนึ่งคนเอาเร็วๆผู้ชายหนึ่งคน
อ่ะเป่ายิงฉุบสิ
ใครมึงแบบนักแสดงเก่งๆแค่แบบว่าเดี๋ยวยูถามว่าเออที่นี่แบบว่าไอเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยบาร์บีคิวใช่ไหมพวกมึงอ่ะตั้งทำบาร์บีคิวกันแล้วเดี๋ยวยูมาถามว่าแบบเออขอกินหน่อยได้ไหมขอชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมึงก็แบบเออครับครับเดี๋ยวเอาให้ขอหนึ่งคน
ในเมื่อซอสมึงยืนตรงนั้นแล้วเอาเลย
เอาเลยนั่นแหละ
ผมตาย
มาตรงนี้
มาเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ผมถ่ายให้
มาเออทำเป็นปิ้งบาร์บีคิวไปเร็ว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 เสียเวลาแล้วเร็วๆเดี๋ยวมันจะเช้า เร็ว เอ้า วางกล้องสิ
โอ้ไหวกันไหมเนี่ย
กล้องอยู่ไหน
สกายถืออยู่ในมือ
กล้องอ่ะ
มังหาวางอยู่
โอเค คนเดินเล่นด้วยนัดโอเคน่ารักพอดีมานี่มาเดินเล่นอย่างงี้เดินผ่านอย่างงี้ มาเดินผ่านให้มันมีคนหน่อยดิชิบมันเหงาเกินแบบเดินผ่านอะไรเงี้ยพวกมึงอะที่ไม่ได้ทำอะไรอะเดินผ่านโอเคเดี๋ยวยูเดี๋ยว3 2 1ปุ๊บยูเดินเข้ามาแล้วถามว่าเออพี่ครับไอยพี่ไม่ใช่พี่ครับพี่ครับแบบว่าขอบาร์บีคิวบอกบาร์บีคิว1ชิ้นได้ไหมซอสบอกอ๋อครับครับแล้วยูก็แบบขอบคุณค่ะก็เดินไปเลย3 2 1เอาเลยครับ
พี่ซอส
ไม่ cut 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 ไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันเหมือนแบบไม่รู้จักกันโอเคไหมแบบพี่ครับพี่ครับแบบขอเนื้อหมูได้ไหมคะอะไรอย่างงี้เฉยๆซอสบอกอ๋อครับครับเอาเชิญได้เลยครับอะไรอย่างงี้ซอสก็เอาให้โอเค take ที่สองนะ
เดี๋ยวนะพี่ผมไม่มีเนื้อหมู
เอ้า
เอามาดิเอามาดิ
พ็อป
เอาดอกไม้ไปก่อนไหมถือดอกไม้
เอาดอกไม้ไปก่อน
โอ้โหโอเคโอเค
โอ้ยพอ
โอเคมาพร้อมนะพร้อมนะ3 2 1 action
ยูขอบาร์บีคิวไม้หนึ่งได้ไหมอ่ะ
ครับครับครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
รวยจังวะ
อันนี้ไม้หนึ่งเหรอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
cut โอเคสวยสวยผ่าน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 โอเคถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
เอ้เล่นน้ำเล่น
ยากยาก
ฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยวตอนเช้าขออีก 2-3 take โอเคไหมเพราะว่ามันจะมีฉากอยู่กับไทม์ in love กัน โอเค ใช่เพราะมันเป็นเพลงที่เป็นเพลงเศร้าแต่เป็นเพลงที่รักอะเป็นเพลงรักอะแต่แค่เป็นโหมดเพลงเศร้าเออแค่นั้นแหละเหมือนแบบอยู่เหงาว่าวันนี้แบบไอ้เหี้ยเอ้ยแฟนยังไม่มาอะไรเงี้ยแต่พรุ่งนี้แฟนมาอะไรเงี้ย เออ โอเคก็แยกย้ายได้หรือใครจะทำอะไรก็ทำเลยเล่นน้ำตามสบายโอเค ยูขอบใจมากกลับที่พักได้หรือจะมากินบาร์บีคิวก็ได้
เล่นน้ำดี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 
ไม่ได้
โอเคค่ะโอเค
โอเคเจอกันครับเจอกันครับเดี๋ยวโทรหาทำให้ ไอ้ที่เราถ่ายอ่ะแฟนในไทม์อ่ะมันชื่ออะไรนะยูใช่ไหม
ครับ
ใช่พี่
คือในคลิปมันไม่มียูเลยไอ้ซอสคุยกับใครไม่รู้
ฮะพี่พูดอะไรป่ะนี่
เฮ้ยมึงมันดูตกใจจริงสิ
เอ้าไม่ปกติดีเหรอพี่มันบางวันที่มันมีอะไรที่มันไม่ปกติแล้วบอกว่า
มันก็ใช่แต่นี่มันเป็นแฟนน้องนุ้ยไอ้ยูมันเป็นคนไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยหรือว่าที่มามันไม่ใช่ยูป่าวะ
เฮ้ยบ้า ไม่เสีย
แต่ในคลิปมันก็ไม่มียูจริงๆนะ
น่ะไปดู
ลองเปิดดู
ไหนพี่นัทเปิดดิ
เป็นไง
เออว่ะ
ไม่มีจริงด้วย
มึงดูดิ
เอาแล้วมึง
คุยกับใครไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เฮ้ยไม่มันอาจจะแฟลชไดรฟ์พังหรือเปล่า
โอ้โหฉากอื่นด้วยฉากที่มันเดินฉากที่มันนั่งไม่มีเลย
ไอ้เชี่ย
เชื่อไงดีวะ
นั่นแหละ
มันอาจจะเป็นเพราะเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
พี่กลัวเสียไฟอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ซอสตื่นพอดีเลยดูคลิปมานั่งดูอย่าเพิ่งบอกอยู่นะเรื่องนี้
เกิดอะไรขึ้น
เปิดได้ไปก่อน
เสียงดังเลย
นั่งดูเปิดแฟลชเปิดโน้ตบุ๊กเสียบแฟลชไดรฟ์ดู
เสียบไปเลยเสียบไปเลย
เปิดหน่อย
เออก็ว่าอยู่ทำไมอายุมันตัวเย็นๆชิบหายแล้วไอ้ทามมันคบกับผีเหรอวะ อะไร
อะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวใช่เหรอพี่
ใช่ไหมใช่ไง
พวกหลายทางเลยก่อนไหม
พี่ไปน้ำไปดูดิพี่ไปดูดิ
มันเป็นไฟล์เดียวกันเลย
อะไรวะเรียกกูทำไมเนี่ยอะไร
คือเราไม่ได้ถ่ายผิดพลาดเลยเลยเว้ย
อะไรเนี่ย
อะไร
อะไร
ใช่ปิดประตูด้วยเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวทุกคนเอาไงดี
พี่ผมก็ได้ยินแบบรู้สึกแปลกๆตอนที่ผมนอนผมก็เลยเดินไปตรงเนี้ย
แล้วที่คุยกับเรานั่นคือใคร
นั่นสิ
แล้วผมว่าเราไปดูดีกว่าพี่
ไปดูที่ห้องไหมพี่
จะไปดูเหรอ
เออผมก็ว่าไปดูดีกว่า
ตอนนี้เลยเหร
อข้างๆเนี่ย
ตอนนี้เลยเหรอ
บอยอยู่ปะ
ให้รู้
ไปไหนแล้ว
ฮัลโหลไอ้บอย
แล้วเพื่อนไปบาย
ไอ้ชิมึงโอ้กูสตีนกูทิ้งเพื่อนแม่งแค่นี้แหละโอ้ไป
อะไรวะ
อยู่ไหน
กูว่าอยู่ไม่ใช่ผีหรอกเมื่อวานก็ยังคุยเล่นกันอยู่เลยไอ้ไทม์ก็อยู่ด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
เออ
หลังนี้
ดูสิ
แน่ใจเหรอแน่ใจอยู่
นอนอยู่นะ
อยู่เอ้าอยู่ไม่อยู่
ไปไหนแล้ว
เอ้าอยู่ไปไหนวะ
นั่นพี่นะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอาอยู่อ๋อสวัสดียู
สวัสดี
เฮ้ยอย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ
เฮ้ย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 แปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ไป
วิ่ง
อะไรเฮ้ย
วิ่งโอ้โห
เดี๋ยวเจออะไรกันเจออะไรกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นเลยโอ้ยโอ้ยไปเร็วโอ้โห
ไอ้ป้า
ไปมันหมด
นั่นแหละ
นั่นแหละเหี้ย